สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์แปดนาที เย้ การแพทย์แปดนาทีวันนี้ก็มาเกือบ4 ทุ่มนะครับ ไม่ทราบว่า ยังมีท่านใดอยู่กันหรือเปล่านะครับหรือว่าแบบไปฟัง อะไรนะ ไลฟ์ไหนอยู่นะครับ แวะมาดูไลฟ์นี้หน่อยนะครับผม โอเคมีเข้ามาแล้วนะครับบางท่านโอเค ผมคิดว่าภาพและเสียงก็น่าจะปกติดีนะครับก็ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการให้ยานะให้ยา ก่อนผ่าตัด chocolate ซีสต์ย้ำเลยนะว่าเป็น chocolate ซีสต์นะครับวันนี้เนี่ยเพิ่งทำการประชุม meeting round table นะคุยกับคุณหมอกลุ่มเล็กๆนะครับ ประมาณสัก40คนนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ประสบการณ์นะครับในการดูแลรักษา คนไข้ที่เป็นภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่รวมทั้งเป็น chocolate ซีสต์ด้วยนะครับเอ๊ะทำไมหมอต้องพูดทั้งคำว่าภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่แล้วก็มีคำว่า chocolate ซีสต์อีกเพราะว่า ภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยนะครับมีได้หลายแบบนะมีได้หลายแบบใหญ่ๆมีทั้งหมด4อันนะครับอันแรกคือเป็นภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ที่รังไข่ กลุ่มนี้เนี่ยเราเรียกว่า chocolate ซีสต์นะครับอันนี้อันที่1อันที่2ก็เรียกว่าเป็น SPE เนาะ Superficial Peritoneal Endometriosis นะครับก็คือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่มันไปเจริญเติบโตแปะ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 อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้ในอุ้งเชิงกรานนะครับอันนี้อันที่2อันที่3นะครับเป็นเขาเรียกว่า DE นะครับ Deep Endometriosis สมัยก่อนเราจะใช้คำว่า DIE เนาะ Deep Infiltrative Endometriosis แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเป็น DE แทน นะครับและอันที่4คือภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ฝังไปที่เนื้อมดลูกนะเนื้องอก ที่ตัว กล้ามเนื้อมดลูกอันนี้คืออันที่4นะครับโอเค กลับมาถึงเรื่องของ การดูแลรักษาการผ่าตัด chocolate ซีสต์นะครับ วันนี้หมอก็พูดไปว่า จะเลือกนะการรักษา แบบไหนเนี่ยนะครับ ปัจจัยก็คือ3อันนะ3อันก็คือ1 best available evidence ก็คือว่างานวิจัยล่าสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยระดับแบบ ที่รวมหลายๆงานวิจัยหรือว่าเป็นงานวิจัยที่เป็น case report ที่แบบเป็นรายงานนานๆเจอทีอันนี้ก็ต้องอ่านให้หมดพยายามดูให้หมดอันนี้อันที่1อันที่2ก็คือ เขาเรียกว่า Clinical expertise คือคุณหมอเนี่ยมีความรู้ความชำนาญด้านนั้นเยอะขนาดไหนนะครับอาจจะเป็นคุณหมอที่ดูแลเพราะว่ามีบุตรยากอาจจะเป็นคุณหมอที่ดูแลเรื่องของมะเร็งอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น ประสบการณ์ของคุณหมอที่แตกต่างกันก็ให้แนวทางการรักษาที่แตกต่างกันเป็นเรื่องปกตินะครับอันที่3คือ เอาคนไข้ไปศูนย์กลางนะครับว่าคนไข้เนี่ยมีประวัติอย่างไรมาด้วยปัญหาอย่างไรต้องเอา3วงนี้มารวมกันนะครับจะเอาแค่แบบในตำราอย่างเดียวไม่เอาคนไข้ไปศูนย์กลางก็ไม่ได้ จะเอาคนไข้ไปศูนย์กลางอย่างเดียวโดยไม่ได้ใช้หลักฐานความรู้อะไรเลยก็ไม่ได้นะครับหรือว่าจะเอาจากคุณหมอเป็นหลักเลยนะครับคุณหมอทำได้แบบเนี้ยชำนาญแบบนี้เนี่ยแต่ว่ารักษาไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของคนไข้ก็ไม่เหมาะเพราะนั้น ให้ดีที่สุดคือ3วงนี้มารวมกันนะครับโอเค เพราะนั้นณปัจจุบันแล้วกันนะครับ หลักฐานนะทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการให้ยา ก่อนผ่าตัด chocolate ซีสต์ ไม่ได้จำเป็น นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าคำว่าไม่ได้จำเป็น ต้องไปดู outcome ที่เขาวัดนะ สิ่งที่เขาวัดมาในงานวิจัยมีอะไรบ้างเช่นเสียเลือดไม่แตกต่างกัน เวลาในการผ่าตัดไม่แตกต่างกันโอกาสมีลูกไม่แตกต่างกันอย่างนี้เป็นต้นหมอแค่ยกตัวอย่างนะครับต้องไปดูแต่ละการศึกษา ว่าตัวที่เขาวัด คืออะไรนะอันนี้สำคัญนะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าสมมุติว่า สิ่งที่เรา เป้าหมายในการให้ยาเนี่ยเพื่อที่จะไปก่อนผ่าตัดเนี่ยนะครับ หลายๆ ครั้งนะไม่ได้มีงานวิจัยเช่นในต่างประเทศ เขาจะผ่าตัด chocolate ซีสต์เนี่ยเขารอแค่เดือนเดียวนะครับของประเทศไทยรอคิว6เดือนที่จะผ่าตัด ระยะเวลาในการรอมันก็มีผลกับ การดำเนินไปของโรคการที่เรารอ6เดือนตัวโรคอาจจะเป็นมากขึ้นคนไข้อาจจะมีอาการปวดประจำเดือนทุกเดือนเลยกว่าจะถึงเดือนที่ ผ่าตัดเพราะฉะนั้นการให้ยาก็อาจจะมีความจำเป็นนะครับ เป็นต้นนะในอันนี้ยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นต้องไปดูในรายละเอียดอันที่2ถ้าในมุมของหมอนะครับ หมอคิดว่าคนไข้ที่ให้ยาก่อนผ่าตัดจะผ่าตัดง่ายกว่าจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับคือการผ่าตัดภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่บางครั้งเนี่ยเราเข้าไปมันจะมีการอักเสบเยอะมากเลย เยอะมากจริงๆนะครับจับตรงไหนก็เลือดออกแตะตรงไหนก็เลือดออกหมอจะคิดว่าอะไร จะอธิบายเหมือนยังไงดีให้เห็นภาพ เหมือนกับ ช่องฟรีซเหรอที่จับตรงไหนน้ำแข็งก็จะละลายอ่ะแบบจับแล้วอะไรก็ติดมือมาหมด นะครับ สรุปว่าทำการผ่าตัดได้ยากการที่ให้ยาเนี่ยมันช่วยลดปริมาณการอักเสบได้อันนี้มีข้อมูลชัดเจนเพราะฉะนั้นการที่เราฉีดยาไปก่อน โดยส่วนตัวหมอคิดว่าทำให้หมอผ่าตัดได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะมีอารมณ์ในการผ่าตัดก็จะดีก็จะสงบนะครับผ่าตัดง่ายไงนะครับบางทีเจอผ่าตัดแบบยากๆเนี่ยอารมณ์ของเราก็จะแบบมีความขุ่นมัวระดับหนึ่งนะคือผ่ายากแล้วมันก็จะมี หงุดหงิดบ้างนะครับขนาดรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนหงุดหงิด ยากแล้วนะก็ยังหงุดหงิดว่าแบบโอ้โหทำไมเคสนี้ผ่ายากจังเลยนะครับและบางครั้งก็ใช้เวลาผ่าตัดนานกว่าปกติ แทนที่ วันหนึ่งเราจะผ่าได้3รายเราอาจจะผ่าได้แค่2รายอีกรายหนึ่งผ่าไม่ทันอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้น การเตรียมตัวก่อนผ่าตัดมีความสำคัญเพราะนั้นโดยส่วนตัวหมอย้ำนะโดยส่วนตัว จะให้ยาก่อนผ่าตัดยกเว้นได้คิวเร็วมากๆแบบ อีก2อาทิตย์ผ่าอย่างเงี้ยยายังไงก็ไม่ออกฤทธิ์ออกฤทธิ์ไม่ทันอยู่แล้วก็ผ่าเลยก็ได้ นะครับ อันนี้2อันแล้วนะคือ best available evidence บอกว่าไม่ต่าง จากประสบการณ์ส่วนตัวของหมอบอกว่าต่างนะครับสุดท้ายมาถึงคนไข้ก็จะรอคิวผ่าตัดได้นานขนาดไหนนะครับบางคนบอกว่าโหหนูต้องรีบผ่าตัดเลยภายในอาทิตย์2อาทิตย์นี้จะต้องบินไปต่างประเทศนะครับโอเคก็ ให้ยาไม่ทันแน่นอน คุณหมอหนูอยากผ่าช่วงตุลารอโรงเรียนปิดเทอมก่อนนะครับเป็นคุณครู หมอก็จะให้ยาเพื่อกดไว้ก่อนเลยไม่ให้คนไข้มีประจำเดือนทำให้ก้อนยุบลงได้บ้างหมอก็จะผ่าตัดง่ายขึ้นอันนี้คือเรื่องของเอาคนไข้เป็นศูนย์กลางนะครับ ก็นี่แหละครับมีทั้งหมด3วงเนาะมารวมกันนะครับอุ๊ย ลืม ใส่แบนเนอร์ว่าแบบ ติดตามทาง YouTube แล้วก็ส่งมาทางไลน์ได้นะครับผม โอเคมีคนถามว่าเรื่องโควิดนะฮะ ท้อง 3-5 วีติดโควิดรักษาครบหมดแล้ว ต้องผ่าต้อแบบ ผู้ป่วยโควิดอยู่ไหมไม่นะครับคลอดเองได้เนาะแม้แต่เป็นโควิดก็สามารถคลอดเองได้นะครับขนาดเป็นอยู่นะหมายถึงขนาดเป็นอยู่ก็สามารถคลอดเองได้ ท่านนี้นะครับเจอเนื้องอกที่มดลูกให้ยาฮอร์โมนฉีด ครั้งที่6ครบกำหนดแล้วเมนมานิดหน่อยหลังจาก6เข็มเมนมาเยอะมาก ติดต่อกันเป็นอาทิตย์แล้วปกติไหมโอ้แปลว่าตัวโรคของเราอาจจะยัง ไม่หายไปทั้งหมดนะต้องมาคุยกับคุณหมอดูนะครับผม โอเคท่านนี้นะฮะเนื้องอก12เซนเจาะแล้วค่า CA ขึ้นจะเป็นมะเร็งไหม ก็ไม่เสมอไปนะครับอยากให้มาตรวจ ติดตามอย่างต่อเนื่องนะไม่เสมอไปคือ เขาจะมีวิธีคำนวณนะว่าเหมือนหรือเปล่าแต่ว่ายังไงสุดท้ายนะครับต้องเอาชิ้นเนื้อมาตรวจเนาะ ต้องผ่าตัดเอาชิ้นเนื้อมาตรวจจะได้บอกได้ว่าเป็นหรือไม่เป็น นะครับผม โอเค ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ ใช้เวลาเกินไปนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมแล้วก็หมอขออนุญาตฝากกดติดตามทาง YouTube นะ แล้วยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ